สวัสดีวันที่ 11 มกราคม 2566 นะคะ วันนี้นะคะก็มีลูกค้าค่ะเข้ามาดูที่หน้าบ้านแต่เช้าเลยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังติดเครื่องให้ลูกค้าดูกันค่ะ พอดีลูกค้ามาหาเครื่องไปไว้ใช้งานนะคะ ไปไว้สูบน้ำในไร่อ้อยค่ะ ลูกค้าก็เลือกดูหลายชุดแล้วนะคะ ก็ชอบชุดนี้ค่ะ ก็เลยให้ลองติดเครื่องให้ดูนะคะ สรุปก็คือตกลงเอาชุดนี้ค่ะสำหรับชุดนี้นะคะ เป็นเครื่องคูโบต้า ET95 ค่ะ กับโครงบิ๊กจิ๋วค่ะ ชุดนี้นะคะเราปิดการขายไปที่ 17,500 บาทค่ะ ก็พร้อมยกไปใช้งานตั้งเครื่องสูบน้ำวันนี้เลยนะคะสำหรับพี่น้องท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไถนาเดินตาม หรือเครื่องคูโบต้านะคะ ไปไว้สูบน้ำย่ำนาหรือทำประโยชน์ทางด้านอื่นๆนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเราได้ค่ะ ตามเบอร์เลยนะคะ 0932677330 ค่ะ ไม่สะดวกโทรจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามก็ได้ค่ะที่ ID Line นะคะ aek1719 ค่ะ พิกัดร้านเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านดงขุยใต้ค่ะตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ใครอยู่ใกล้ในละแวกใกล้เคียงแถวนี้ก็เข้ามาดูมาชมได้ค่ะ เรายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ ที่มาอุดหนุนกันอีกแล้วนะคะ มาอุดหนุนกันหลายชุดแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ว่างๆก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ